โอกาสเอาสิ่งดีๆงามๆมาให้ บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองใช้ตามสโลแกนเลยครับใหญ่ยาวเขียวแข็งตั้งทนนาน สวัสดีครับวันนี้นิวซันสัญจรนะครับ เราสัญจรมาที่นครราชสีมาเป็นงานเราจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลี้ยงขอบคุณผู้บริหารทั้งออเซลรุ่นหนึ่งรุ่นสองและรุ่นสามนะครับวันนี้เราเลี้ยงขอบคุณมีการจับทองรางวัลเก้าเส้นเงินสดอีก สองสาม รางวัลที่สำคัญครับเรามี ดนตรีเสียงวิหกนกพงศกร มาเฉลิมฉลองในงานให้สมาชิกและตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะครับได้เห็นบรรยากาศในการที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาหนึ่งปีเต็มๆนะครับเราโตแบบก้าวกระโดดเราก็จัดเลี้ยงขอบคุณในงานวันเกิดป๋าด้วยวันนี้นะครับเป็นงานวันเกิดด้วยแล้วก็เลี้ยงขอบคุณผู้บริหารทีมงานตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศวันนี้เฉพาะยอดต่างประเทศไหลมารัวๆเลยครับนี่คือการทำจริงปฏิบัติจริงเห็นจริง นิวซันเย้
หนึ่งปีกว่าๆที่เจได้มีโอกาสร่วมงานกับนิวซันตะวันใหม่ก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่มีโอกาสได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆได้รู้จักกับบริษัท แนวเกษตรซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเจไม่มีความเกี่ยวพันทางด้านเกษตรเลยแต่การที่ได้มีโอกาสเข้ามาที่นิวซันได้เรียนรู้ถึงสินค้าได้ลงแปลงพบกับเกษตรกรถึงได้รู้ว่าของดีๆที่ในประเทศไทยที่เรานำสู่เกษตรกรบ้านเรานั้นน่ะยังมีอีกหลายคนที่เข้าไม่ถึงและไม่มีโอกาสเจเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้นำสู่ท้องถิ่นก็รู้สึกภูมิใจค่ะภูมิใจในงานก็ถือโอกาสอวยพรท่านประธานนะคะขอให้ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับชาวนิวซัน
ทอนัทมีความภาคภูมิใจมากที่ได้มาอยู่กับ นิวซันตะวันใหม่นะคะซึ่งนิวซันตะวันใหม่เปลี่ยนแปลงเราได้หลายอย่างนะคะได้ทั้งเงินได้ทั้งทองได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้ง มิตรภาพกัลยาณมิตรนะคะแล้วก็ ในส่วนของนิวซันตะวันใหม่นะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทอนัทได้นำไป เสนอกับลูกค้าในสวนยางลานยางปรากฏว่าได้ผลการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะต้องกราบขอบพระคุณ ท่านประธานของบริษัทนิวซันตะวันใหม่เป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่มีผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่ดีๆให้ลูกค้าได้ใช้นะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะแล้วก็วันนี้เป็นในวาระ วันเกิดของป๋านะคะขออวยพรให้ป๋าเผานะคะจงมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พาทีมงานน้องๆพี่ๆทุกคนได้ร่ำรวยยอดมียอดถล่มทลายมียอดปังๆให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เข้ามาในนิวซันเริ่มต้นคือ ใช้เองที่บ้านนะคะ ซื้อมาใช้เองแล้วประทับใจ จึงได้บอกต่อพี่น้องนะคะ พี่น้อง บ้านข้างเคียงก่อน แล้วก็ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ซึ่งสินค้าของเราตอบโจทย์มากๆ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรที่เราไปแนะนำได้การตอบรับ ดีมากๆ คือมีการซื้อซ้ำ เราก็ขยายไปเรื่อยๆ ในองค์กรของรัฐนะคะ คือสหกรณ์และก็ธกสนะคะ ที่เราได้เข้าไปดำเนินการที่จังหวัดสระแก้วค่ะ สหกรณ์เมืองสระแก้วนะคะ ที่ ณัฐกิตาได้เป็นคนดูแลอยู่กับธกสสระแก้วนะคะ หรือสกตนะคะ ซึ่งทั้งจังหวัดได้นำสินค้าของเราเข้าไปขายในสหกรณ์แล้ว ซึ่ง ได้การตอบรับจากลูกค้าอย่างดี ต้องขอขอบคุณป๋าเภานะคะ ที่ให้โอกาส เราได้พบกับสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ซึ่งเรา ได้บอกต่อพ่อแม่พี่น้องของเราให้ได้ใช้สินค้าดี สินค้าที่มีคุณภาพ
สวัสดีครับ สบายดีเนาะถือว่าเฮามาแต่พังลาวคุยนิวสั้นตะวันไม้ของพวกเฮาถือว่า ประธานคือป่าเผาเนาะขอขอบอกขอบใจ ที่ว่าที่ได้มาร่วมงานวันเกิดของป่าเผาพร้อมด้วย ต้นฮับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้นฮับปีใหม่ถือว่ามีดนตรีใหญ่ มีหมอลำเรื่องหมอลำใหญ่ถือว่า มาฮับตอนของพวกเฮานิวสั้นของพวกเฮาถือว่าได้ดีถือว่าดีใจที่สุดที่ได้มาพบงานนี้ อย่างสง่างามเนาะปีหน้าขอให้นิวซัน จบผลสำเร็จได้ตลาดหลายๆเนาะ
สบายดี มื้อนี้ ในนามทีมงานนิวซันสปปลาวเนาะได้มาร่วมงานวันเกิดของ ป๋าเผาก็ขอให้ป๋ามีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็นำพา ทีมงานของนิวซันตะวันใหม่ขึ้นไปสู่ผลสำเร็จ ที่อย่างที่อย่างสวยงามเนาะ หลังจากปีนี้ที่เราได้เฮ็ดตลาดมาอย่าง เต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มปีหน้าขอให้เฮา ชาวนิซันตะวันใหม่ทุกคน ได้ยอดปังๆเนาะเฮ็ดให้หุ่งเฮือง ก้าวหน้าใหญ่โตไปเรื่อยๆเนาะขอขอบใจ
ครับสวัสดีครับผมน้องชวานครับทีมงานกัมพูชาครับก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนิวซันตะวันใหม่ของเราครับขอบคุณ ป๋าเผาแม่เกดแล้วก็ลุงป้านาอาออเซลทุกๆท่านครับวันนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็ฝั่งกัมพูชาเขาก็มีการตอบรับดีแล้วก็หวังว่า ปีหน้าหน้าเราจะ มุ่งหน้าไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะคะวันนี้น้องๆต้องขอบอกเลยว่างานนี้เราดังไปทั่วประเทศจริงๆนะคะ เนื่องในวันนี้วันเกิดป๋าเภานะคะเรามี หมอลำนะคะคณะยิ่งใหญ่ซึ่งไม่มีใครกล้าทำอย่างป๋าเภาของเรานะคะป๋าเภาและพี่เกดนะคะผู้มีแต่ให้ น้องนกเองวันนี้ได้ก้าวเข้ามาสู่บริษัทนิวซันตะวันใหม่ของเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มก่อตั้งนะคะมีความรู้สึกประทับใจ ในความเป็นตัวตนของท่านประธานบริษัทของเราทั้งสองท่านนะคะมีความเก่ง มีความเชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของประเทศไทยซึ่งเกิดจากชาวนาโดยแท้เกิดจาก ความเป็นรากหญ้าโดยแท้ของการเกษตรนะคะน้องนกกล้าการันตีได้เลยค่ะว่าไม่มีใครเก่งเท่าป๋าเภาของเราในส่วนของวัสดุปรับสภาพดินนะคะส่วนของอินทรีย์ทำให้ เกษตรกรทุกท่าน นะคะได้ ลืมตาอ้าปากประหยัดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
วันนี้รู้สึกว่าดีใจและก็ภูมิใจ ซึ่งโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมานั้นได้จัดการเรียนการสอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนาฏดุริยางค์นะครับ นาฏศิลป์ไทยนาฏศิลป์พื้นบ้านนะครับ แล้วก็ดนตรีไทยดนตรีพื้นบ้าน และก็ดนตรีสากล ซึ่งในวันนี้นะครับเราได้เปิดพื้นที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้และก็แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ซึ่งในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากปุ๋ยนิวซันนะครับ ได้ใช้พื้นที่จัดคอนเสิร์ตวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องหมอลำซึ่งก็เป็นในเรื่องของเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับพวกเราด้วย ต้องกราบขอบคุณปุ๋ยนิวซันตะวันใหม่เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ไหนๆก็เรามาจัดงานวันเกิดเป็นเดือนสุดท้ายของปีใหม่แล้วตัวป๋าเอง ก็ขออวยพรให้ตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศและลูกค้าในประเทศและต่างประเทศตัวแทนจำหน่ายทุกคนขอให้มีความสุขร่ำร่ำรวยรวยมีเงินมีทองสมหวังในสิ่งที่เราทำโดยเฉพาะนิวซันตะวันใหม่ เราในฐานะผู้บริหารตัวป๋าเองธนากรมณีจักรหรือป๋าเผาจะพาทีมงานผู้บริหารทั้งในและต่างประเทศไปพร้อมกันสินค้าดีมีคุณภาพไปที่ไหนขายที่นั่นจะพาทุกท่านสำเร็จพร้อมๆกับนิวซันตะวันใหม่ที่นี่ที่เดียวครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สบายสบายสไตล์นิวซันค่ะ ทางนั้นนิวซัน
เขียวแข็งตั้งทนนาน ใหญ่ยาวเขียวแข็งตั้งทนนานป้าเผาขอการันตี ขอเชิญน้องพี่มาลองใช้นิวซัน นิวซัน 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 รับประกันของเขาดีจริงๆ เหมาะแก่การปลูกพืชทุกสิ่ง เหมาะแก่การปลูกพืชทุกสิ่ง ปรับสภาพดินให้อุดมสมบูรณ์ นิวซัน นิวซันตะวันใหม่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 
ครับขอขอบคุณนิวซันนะครับวันนี้ที่เรียนเชิญผมมาร่วมในงาน วันเกิดป๋าเภานะครับเจ้าของนิวซันตะวันใหม่ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกสนุกมากครับในวันนี้ได้เจอวงดนตรีที่ เป็นหมอลำมืออาชีพของภาคอีสานไม่เคยเจอเลยครับวันนี้วันแรกครั้งแรกในชีวิตแล้วที่ว่าได้เจอมา ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทางนิวซันตะวันใหม่ครับขอให้นิวซันตะวันใหม่ขายของดีๆมีผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับ พี่น้องประชาชนได้ใช้ อีกต่อไปขอบคุณครับป๋า
กราบสวัสดีพี่น้องครอบครัวนิวซันตะวันใหม่ทุกๆท่านนะคะ สำหรับงานวันนี้ที่พี่เกดและป๋าเภาจัดขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านที่ให้ความไว้วางใจนิวซันตะวันใหม่นะคะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมาเราทำลงพื้นที่ลงแปลงกันอย่างหนักหน่วงนะคะแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นการจัดงานเลี้ยง ครบรอบในวันคล้ายวันเกิดป๋าแล้วก็จัดงานปีใหม่เลี้ยงตอบแทนสมนาคุณแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะคะเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะพี่เกดก็ขออำนวยอวยพรให้ พ่อแม่พี่น้องครอบครัวนิวซันตะวันใหม่แล้วก็ผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะให้มีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายที่ดีร่ำรวยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอยู่กับครอบครัวนิวซันตะวันใหม่ไปนานๆนะคะสวัสดีค่ะ